หน่วย ของเล่น-ของใช้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณนาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณนาจะมาสอนเด็กๆเรื่องการเก็บรักษาของเล่นแล้วก็ของใช้นะคะเด็กๆ ของใช้นะคะที่เด็กๆใช้อยู่ทุกๆวัน เด็กๆควรใช้ให้ถูกประเภทนะคะ เช่น ถ้าเด็กๆจะดื่มน้ำ เด็กๆต้องต้องใช้ภาชนะอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือแก้วน้ำใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆเอาถ้วย หรือเอาจานไปดื่มน้ำได้ไหมคะ มันก็จะทำให้หกแล้วก็เลอะเทอะ มันก็จะใช้ไม่ถูกประเภทนะคะเด็กๆ เมื่อใช้เสร็จแล้วเรียบร้อย เด็กๆจะต้องล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปเก็บที่ให้เรียบร้อยนะคะ
ภาพใดต่อไปนี้คือภาพที่เก็บของใช้ได้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม
ส่วนของเล่นนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เด็กๆจะต้องนำของเล่นไปเก็บเข้าที่ใส่ตู้ หรือว่าใส่กล่องให้เรียบร้อย แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อาจจะมีเชื้อโรคเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆจะต้องหมั่นล้างทำความสะอาดของเล่นของเด็กๆอยู่สม่ำเสมอนะคะ เอ๊ะ แล้วมีของเล่นอะไรนะ ที่เด็กๆสามารถนำไปซักแล้วก็ตากแดดให้แห้งได้ เก่งมากเลยค่ะ ตุ๊กตา น้องหมีหรือว่าตัวอะไรที่มันเป็นผ้า เด็กๆสามารถที่จะนำไปซักนะคะ เพื่อทำความสะอาด สิ่งสกปรกที่อยู่ในนั้น มันจะมีพวกไรฝุ่นหรือเชื้อราที่เกาะอยู่นะคะ เด็กๆจะต้องเอาไปซักในสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แล้วนำไปตากที่แดดเลยนะคะ เมื่อแห้งเสร็จแล้วเด็กๆก็นำมาเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย อ่า แล้วก็ของเล่นชิ้นสุดท้ายเลยก็คือของเล่นที่ทำจากไม้นะคะ เด็กๆ ของเล่นที่ทำจากไม้นั้น เด็กๆไม่สามารถที่จะนำไปล้างได้ เพราะว่ามันจะเกิด เชื้อรานะคะ เด็กๆจะต้องเอาผ้าชุบน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาด แล้วก็เอาไปไว้ตรงที่ที่แห้งๆ ไม่มีที่อับชื้น เพราะว่าไม้จะเกิดเชื้อรา ได้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ